วู้ทุกคนนี่มันดอกทานตะวัน เนี่ยทุกคนผมเจอดอกทานตะวันอะ อ่าตัวนี้คือดอกมะลินะ ส่วนตัวนี้คือ ดอกทานตะวันนะครับ อ่าโอเค ก็ด่านนี้ก็ดูไม่ได้มีอะไรมากนะ เราก็หายไปนานกับเกมนี้นะครับ ตอนนี้คือผมลืมแล้วว่าตัวอะไรทำอะไรได้บ้าง มี zombie เอ่อ อ่า ตัวโยนลูกบอล zombie เอ่อ บันได แล้วก็อินเดียนาโจน ที่เหลือก็ zombie ธรรมดาทั่วไป ด่านนี้ก็ดูไม่ได้มีอะไรมาก อ่ะก็เอาตัวนี้ไปนะครับ เอา ดอกมะลิ แล้วก็เอา เอาล่มไปดีกว่า เอาป๊อปคอร์น ตัวอะไรอีกดี ผมเอาตัวนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็เอาตัวนี้ละกัน แล้วก็เอาเห็ดนิวเคลียร์ไปด้วย โอเค ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ ไม่ได้เล่นนานนะ ผมลืมว่าต้องเล่นทีมอะไร โอเคครับทุกคนก็ผมจะลองวางต้นล่มนะครับ ไว้สองตัวตัวนี้พอ ผมไม่แน่ใจว่ามันบล็อกแบบเป็นช่องสามคูณสามหรือว่าเป็นช่องยังไงนะ ก็จะลองวางแบบนี้ก่อน ก็น่าจะเล่นยากขึ้นเพราะว่าเราต้องมีแถวหนึ่งไว้ให้ตัวล่มอยู่ด้วยนะครับ ก็เสียเวลาหนักกว่าเดิมนะครับในการเล่น ทุกคนครับคือด่านมันนานมากนะครับ ตอนนี้คือผมเริ่มง่วงแล้วนะ คือด่านมันนานจริงนะทุกคน ตอนนี้คือเล่นมาห้านาทียังไม่ถึงเวฟแรก ด่านนี้จะใช้เวลาสักกี่นาทีกันนะครับ ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ มีแต่ zombie ธรรมดากับ zombie ที่มันมาเป็นกรวยจราจร ก็ตอนนี้เหมือนจะไม่มีอะไร วุ่นวายนะครับ ก็ธรรมดาทั่วไป โอ้เว็บใหญ่เหมือนจะมาแล้วนะครับ โอ้ มาสักทีเวฟแรก ผมรอมานานมาก มาแล้วนะครับ เวฟแรก เฮ้ย อินเดียนาโจน มาดูกันนะครับ ล่ม เอ้ย บล็อกได้ สวยงาม ทีนี้เราก็จะวางแบบรูปแบบนี้ได้นะครับ มันก็จะเล่นง่ายขึ้นหน่อย ไม่ต้องวางล่มหลายๆตัว วาง magnet ไปด้วย โอเคครับทุกคน เหมือนว่าตอนนี้จะใช้เวลา สิบห้า นาทีจริงๆนะ ตอนนี้คือผมเล่นมาจะ สิบ นาทีนะครับ เวฟที่สองยังไม่โผล่มาเลย ตอนนี้ก็คือมีเจ้าตัวบาสเกตบอลมาแล้วนะ โยนมาแต่ก็มีล่ม ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับ เวฟใหญ่มาแล้วนะครับ ผมลืมไปว่าเรามีเห็ดนิวเคลียร์ เวฟที่แล้วผมก็เลยไม่ได้ใช้เห็ดนิวเคลียร์ ตอนนี้คือผมกำลังจะปลุกเห็ดนิวเคลียร์นะครับ อืม มากันเยอะมาก โอเค มาเยอะๆเลย นั่นแหละสวย เรียบร้อย ตื่นเลย อืม หายเกลี้ยง โอ้ หายหมดเลย ได้เวลาปิดเกมกันแล้วนะครับ นี่คือ เว็บสุดท้ายนะ ก็ เฮ้ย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 อย่านะ อุ้ยโอ้โหเมื่อกี้คือมันเจ้าอินเดียนาโจนเกือบจะขโมย ระเบิดปรมาณูเราไปได้นะครับ ถ้าเราเสียสิ่งนั้นไป ผมว่าเราน่าจะแพ้นะครับ ก็เหลือ zombie สองตัวนะครับ ที่ยังมีชีวิตรอดอยู่นะครับ ตอนนี้ อ่า เรียบร้อยแต่แล้วหนึ่งอ่าตัวหนึ่งก็อ่าเรียบร้อย แล้วได้ตัวนี้มาทำอะไรได้ห้าสิบ ราคาห้าสิบบาท เอ่อ จะมอบเหรียญ แล้วก็เหรียญทองและเหรียญเงินให้คุณ เอ่อ คือเป็นตัวฟาร์มเหรียญเหรอ ตัวฟาร์มเหรียญคือผมก็ไม่รู้นะจะทำอะไรได้ แป๊บนึงนะ ขอกลับมาดูตรงนี้ก่อน ขอกลับมาดูก่อนนะคะ ว่ามีอะไรให้ซื้อบ้างตอนนี้ เอ่อ ตอนนี้ก็มี อ่า magnet ทองคำ วางบน magnet เพื่อกลายเป็น magnet ทอง magnet ทองจะเก็บเหรียญและเพชรให้คุณ เอาง่ายๆ น่าจะเป็นตัวฟาร์มเงินนะครับ เอาไว้คู่กับดอกทานตะวันตัวเมื่อกี้ แล้วก็มีต้นหนามแบบเหล็กนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มีตังค์ซื้อนะ ดูตังค์ผม ก็ซื้ออันนี้ไปก่อนละกัน ซ่อมนะครับ พอซื้อซ่อมไป zombie มันก็จะเหยียบซ่อมแล้วมันก็จะตายนะครับ เราก็จะเล่นง่ายขึ้น แล้วรอบนี้เป็นแตงโม เออ แล้ว โอ้โห The Hulk เราเจอ The Hulk นะครับทุกคน The Hulk ถือเสาไฟ ไล่ ไล่กวาด zombie เอ้ย ไล่กวาดพืชเรา แตงโม แตงโมก็น่าจะโหดอยู่นะ โยนแตงโมใส่ zombie หัวแตกตาย โอ้โห มี The Hulk มาตัวเดียวครับ ที่เหลือคือ zombie แบบธรรมดาธรรมดาทั้งนั้นเลย The Hulk ก็น่าจะโหดอยู่นะครับ ก็เอา อ่า กระถางต้นไม้ อืม รอบนี้ รอบนี้เหมือนจะไม่มีอินเดียนาโจนนะ ผมไม่เอาต้นร่มไปแล้วกัน เอาป๊อปคอร์น เอากาแฟนะครับ แล้วก็เห็ดนิวเคลียร์ เอาอะไรอีกดี ผมเอา คือมันไม่ต้องอะไรมากนะครับ ด่านนี้ เพราะว่ามันมีแต่ zombie แบบธรรมดาธรรมดานอก ไม่นับ The Hulk อืม ผมเอานี่ไปละกัน ตัวใหม่ อยากรู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับ ซึ่งในเมื่อมี The Hulk นะครับ เราก็ต้องมี The Hulk เหมือนกัน นี่ The Hulk ของฝั่งเรา อืม หน้าตาคล้ายๆกันอยู่ ไหน เจ้าดอกทานตะวัน โชว์มาสิ่งมหัศจรรย์ให้เราดู อ่ะ วางไปแล้ว ดูซิมันจะทำอะไรได้ มันก็เหมือนดอกมะลิข้างๆมาเลยนะครับ มันก็ อืม มันก็คล้ายๆกันอยู่ เต้นท่าเดียวกันด้วย ว่าผมจะขุดทิ้งแล้วนะ ถ้ามันยังไม่ทำอะไรให้ผมเนี่ย อืม ไม่น่าวางไปเลย เฮ้ย นี่ไง เออเหรียญ เหรียญได้มาสิบบาท ผมว่าไม่คุ้มอะถอนทิ้งเลย อืม มันก็เป็นตัวฟาร์มเงินที่โอเคอยู่นะครับ ถ้าเราเล่นแบบ เล่นดีๆหน่อย แต่ว่าด่านนี้มันแบบมันด่านยากไง มันมีแต่ zombie ไง เราวางไปแล้วมันเปลืองที่เรานะครับ ยิ่งมีแบบกระถางต้นไม้อีก ผมว่าลำบาก wave แรกมานะครับ จะมี The Hulk โผล่มาไหม ผมว่าน่าจะยังไม่มีนะ เกมน่าจะทำให้แบบ อ่า แบบไว้อะไรผู้เล่นหน่อยนะครับ ยังไม่ให้แบบ The Hulk โผล่มา นั่นไงจริงด้วย แล้วผมก็ลืมวางเห็ดนิวเคลียร์นะครับ อ่า โอเคมาเลย เอากาแฟไปกิน อย่ากินเยอะนะครับ หุ้ย มาแล้ว เอ้า เอ้า แล้วผมก็ไปใช้เห็ด เห็ดนิวเคลียร์กับ zombie ตัวเล็กๆ แล้วผมก็ไม่เห็นว่า The Hulk โผล่มา เกมนี้ว่าเราเสียเห็ดนิวเคลียร์ฟรีนะครับ เฮ้ย มันโยนอะไรออกมา เฮ้ย เฮ้ย มันโยน stand ของมันเหรอ ไม่ใช่ ตัวนี้คือร่างจริงของมันนะครับ ตัวนี้คือ stand เฮ้ย แต่ทำไมร่างจริงมันอ่อนผิดปกติ โอ้ stand ของมันกำลังไล่กวาดไล่ควิดแล้วนะครับ อืม อืม ก็ อืม ตัวใหญ่ขนาดนี้ติดพัตเตอร์ พัตเตอร์ซื้อจากไหนเนี่ย อันใหญ่ขนาดนี้ อืม ตอนนี้ The Hulk ก็ดูเหมือนจะทำอะไรไม่ได้นะครับ โดนเรา stun รัวๆ อ่า เรียบร้อย ถึงแกจะเป็น stand แต่แกก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกนะอ่าฮะฮะฮะ เดี๋ยวขอปิดฉากโดยการเอา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันกิน เฮ้ย มันกิน เฮ้ย มันกินกระถางผมอะ เดี๋ยวผมไม่นะ สวยละ ตัวนี้ผมมา เอา The Hulk ลุยเลย The Hulk กระทืบมัน อืม The Hulk เราเก่งเกินนะครับ The Hulk มันก็ไม่รอด อืม อู้มาถึง wave สุดท้ายแล้วนะครับ รอบนี้เราก็จะได้เจอกับ The Hulk อีกรอบนึงนะครับ มา The Hulk มา มาแล้วมาข้างล่างนะครับ ก็ เอ้า มีอินเดียนาโจนมาด้วย โน ข้างบนเราจะ อือหือ ข้างบนเราเรียบร้อยครับ โดนกินไปหนึ่งตัว โอเคครับ ตอนนี้ดูเหมือนจะวิกฤตขั้นหนักแล้วนะครับ ทีนี้ผมอยากรู้ว่า The Hulk จะทนนิวเคลียร์ได้ไหม อ่า อืม น่าลองเหมือนกัน เรียบร้อยตื่นแล้วครับ ตูม เอ้า ยังทน เอ้า แล้วมันปล่อย stand มันออกมา เอ้ย ไม่ดิ อันนี้ร่างจริง stand มันคือตัวนี้ เฮ้ย กินเร็วอยู่นะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้โหด ตัวนี้โหด เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ลืมดู เราจะตายแล้วนะครับ โอ้ มันทุบแบนเลย ไม่นะ มันทุบผม มันทุบพืชผมแบนเลยอะ เฮ้ย นี่ The Hulk เรียบร้อย เป็นไง เจอ The Hulk ตัวจริง ไม่นะ ตัวนี้มันจะกิน มันจะกินหมดแล้ว เฮ้ย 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 ไม่ ผมไม่อยาก ผมไม่อยากเสียเครื่องดูดฝุ่น อ่า เรียบร้อย ไปละ เงี้ยว นี่ก็คือ แตงโม สามร้อยเลยเหรอ พอๆกับตัวถั่วงอกทหารเลยนะ ทำ damage เยอะมาก มากๆ กับ zombie เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มเลยเหรอ น่าจะแบบโยนไปแล้วมันแบบทำเป็น damage กว้างๆปะ อ่า อีกสองด่าน มันจะทันเวลาไหมนะ อ่ะผมเอาด่านนี้ก่อนละกัน อีกด่านหนึ่งน่าจะเป็นด่านสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้คลิปหน้า โอ้โห โห เดี๋ยวนะ ให้เราสู้กับตัวพวกนี้โดยเราเลือกตัวด้วยตัวเอง โอ้โห ผมเห็นแล้วผมท้อแท้ แต่ว่าผมก็จะไม่ได้ใช้ร่มไง อ่ะ โอเค เอาเลยก็ได้ ผมว่าจะแบบ เอาไว้คลิปอื่นนะเนี่ย โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมก็จะเสกแตงโมมาแล้ว แต่ดูทรงแล้วผมว่าแตงโมไม่น่าจะอยู่ได้นาน ตอนนี้คือ zombie เข้ามาใกล้แล้วนะครับ โอ้ย เดี๋ยววางไปก่อน เงิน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 มา วางต่อมาลิ อุ้ย เป็นแบบปลาแล้วมันแตกนะครับ damage ก็แรงอยู่หนึ่ง สอง หุ้ย สองที zombie แขนขาด สาม หุ้ย สามทีแตก ได้อยู่นะครับ แตงโมแต่ราคาแพงไปหน่อย นี่ก็จะมีกลวยจราจรผมมาให้สู้นะครับ เดี๋ยวลองใช้เจ้าแตงโม เดี๋ยวนะ แล้วถ้า อืม มันมาขโมย โอเค เดี๋ยวทักมาเลนตรงนี้นะครับ เลนตรงนี้เราเอาอยู่ อืม แต่ผมลืมวางเห็ดนิวเคลียร์ เฮ้ย เฮ้ย ผมต้องปรับความเร็วเมาส์เพิ่มกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ บึ้ม โอ้โห หายหมดเลยนะครับ เหลือแค่ เหลือแค่ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวมันถือ zombie มาเป็นค้อน เฮ้ย ผมไม่ได้เห็นนะอันนี้ ผมไม่เคยเห็น เอามาดูกันนะครับว่าแตงโมเราจะสามารถจัดการเดอะฮักได้หรือไม่ ผมสงสาร zombie ตัวเนี้ยโดนเอามาถือฟาด โอ้ อ๋อ พอ zombie อยู่ใกล้ๆแล้วมันจะฟาดแบบฟาดข้างหน้าเลยนะครับ โอ้ไม่นะเมลอนเราแบนไปตัว โอ้เรียบร้อย โอ้โห ลมทับเมลอนเราแตกไปอีกตัว อืม ได้เป็นอะไรมา เออ โอ้โห อ่านยาก จากด็อกเตอร์ซอมบอส โอ้ รอบนี้คือพูดมาตรงๆเลยนะว่าเป็นด็อกเตอร์ซอมบอส โอ้โห ไททัน โอเค ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ฝากกด like กด share กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อกันกับการจัดการบอสนะ ก็คลิปนี้มันยาวเกินไปละ โอเค ผมไปละ